มูลนิธิปอเต็กตึงต้องช่วยกันดึงประตูเพื่อนำร่างออกมาปฐมพยาบาลแต่ไม่สามารถเลื่อนประตูออกมาได้เนื่องจากประตูนั้นเป็นระบบไฟฟ้าจึงต้องใช้เครื่องมือตัดถ่างง้างประตูเหล็กเพื่อนำร่างออกมาปั๊มหัวใจนานกว่าสิบนาทีแต่ไม่เป็นผลนางสาวจรัสศรีเสียชีวิตไปแล้วก่อนหน้านี้เหตุการณ์ครั้งนั้นตำรวจสน.หลักสองได้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดซึ่งสามารถจับภาพช่วงเกิดเหตุได้พอดีโดยในวงจรปิดเห็นผู้ตายซึ่งเป็นพี่สาวของเจ้าของบ้านกำลังเดินกลับเข้ามาภายในบ้านโดยใช้รีโมทกดให้ประตูเลื่อนเปิดออกระยะกว้างเพียงหนึ่งฟุตไม่ถึงสามวินาทีจู่ๆประตูก็เลื่อนกลับมาปิดในจังหวะที่ผู้ตายกำลังเดินเข้าบ้านทำให้ประตูหนีบเข้าไปที่ศีรษะจนเสียชีวิตดังกล่าว ส่วนสาเหตุเจ้าหน้าที่เชื่อว่าอาจเกิดจากระบบของประตูบ้านขัดข้องเนื่องจากประตูไฟฟ้าบานดังกล่าวเคยมีประวัติเสียเปิดไม่ออกมาก่อนหน้านี้ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เกิดเหตุการณ์สลดขึ้นอีกครั้งเมื่อประตูเลื่อนแบบไฟฟ้าขนาดใหญ่ล้มทับเด็กชายวัย สิบห้า ปีเสียชีวิตคาที่เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหรูหลังหนึ่งในตำบลหนองปลาไหลอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีจากการสอบสวนของตำรวจสภ.บางละมุงพบว่าช่วงเกิดเหตุผู้ตายได้ช่วยพ่อเลี้ยงซึ่งเป็นชาวต่างชาติและเพื่อนชาวต่างชาติอีกคนซ่อมแซมประตูบานเลื่อนที่ชำรุดแต่ระหว่างนั้นปรากฏประตูเลื่อนเกิดล้มมาทับทำให้เด็กชายรายนี้ซึ่งยืนจับประตูเลื่อนบริเวณกลางประตูถูกทับเข้าเต็มๆส่วนพ่อเลี้ยงและเพื่อนต่างชาติได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ย้อนกลับไปช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เกิดเหตุประตูรั้วเหล็กล้มทับร่างนางวรรณาอายุ หกสิบสอง ปีข้าราชการครูเกษียณซึ่งเป็นเจ้าของรีสอร์ทในพื้นที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้เข้าไปช่วยเหลือยกประตูเหล็กออกมาก่อนจะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลและเสียชีวิตลงในเวลาต่อมา สำหรับประตูรั้วมรณะเป็นประตูเหล็กขนาดใหญ่อยู่ด้านหลังของรีสอร์ทผู้ตายมีความกว้าง สี่ เมตรสูง สอง เมตรผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าได้ยินเสียงแว่วคล้ายกับมีคนร้องขอความช่วยเหลือตั้งแต่ช่วงเช้าแต่ไม่มีใครเอะใจจากนั้นช่วงสายๆได้ยินเสียงขึ้นมาอีกจึงพยายามเดินหากระทั่งมาพบครูวรรณานอนหายใจรวยรินแล้วเรียกคนแถวนั้นมาช่วยกันยกประตูออกโดยมีทีมกู้ภัยเข้าช่วยอีกแรงก่อนจะนำตัวส่งโรงพยาบาลด้านพี่สาวผู้ตายระบุว่าประตูที่เกิดเหตุได้ชำรุดมานานแล้วตั้งแต่เกิดน้ำท่วมจึงไม่ได้มีการเปิดประตูเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตเพราะเชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น และอีกเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงปลายปี สองพั ห้าร้อยหกสิบ เกิดเหตุประตูเหล็กตันสูงประมาณ สอง เมตร กว้าง แปด เมตร ของอบต.สำนักท้อน อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยอง ล้มทับนายธีรพงศ์สิทธิกังวานไกล อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี ลูกจ้างชั่วคราวของอบต.สำนักท้อนเสียชีวิต โดยเพื่อนร่วมงานบอกว่าผู้ตายเพิ่งจะเข้ามาทำงานเป็นวันแรก มีหน้าที่เปิดปิดประตูดูแลความเรียบร้อยภายในสำนักงาน ช่วงเกิดเหตุได้เดินไปปิดประตูเหล็ก เนื่องจากเป็นเวลาปิดของสำนักงาน ในตอนแรกปิดไว้ไม่สนิท ต่อมาจึงไปปิดอีกครั้ง เมื่อดึงประตูจนสุดกำลังหันหลังกลับ ประตูได้ล้มลงทับร่างจนแน่นิ่ง แต่ไม่มีใครเห็น จนกระทั่งพนักงานเก็บขยะจะนำรถออกไปเก็บขยะมาพบ แต่ก็ช่วยชีวิตไว้ไม่ทัน ทั้งหมดนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบางส่วนเท่านั้น หากละเลยไม่ตรวจสอบความปลอดภัยของประตูรั้ว ปล่อยให้เกิดชำรุดไม่พร้อมใช้งาน ก็อาจเกิดอุบัติเหตุได้ทุกเมื่อ เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งภัยใกล้ตัวที่ประชาชนไม่ควรมองข้ามความปลอดภัย ทีมข่าวเฉพาะกิจ New สิบแปด รายงาน
คุณผู้ชมครับเพื่อไม่ให้ประตูบ้านของเรานั้นเป็นภัยใกล้ตัวนะครับไปล้มทับสมาชิกในบ้านคนที่เรารักนะครับมีวิธีป้องกันกันอยู่ครับก่อนหน้านี้นะครับเคยมีการกำหนดวิธีป้องกันมาตรฐานออกมานะครับโดยศาสตราจารย์ดรสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นะครับนายกสภาวิศวกรอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังเคยให้ข้อมูลที่น่าสนใจเอาไว้มาดูกันนะครับสาเหตุนะครับที่ประตูทับคนนะครับหลักๆครับมาจากสามอย่างนี้นะครับอย่างแรกก็คือเหล็กเส้นเนี่ยมันเล็กคุณภาพต่ำนะครับคือเอามาทำเป็นราง รองด้านล่างเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเป็นเหล็กที่เป็นเส้นเล็กคุณภาพต่ำนะครับแน่นอนคือใครเนี่ยสร้างบ้านทำรั้วบ้านนะครับก็อยากจะได้ให้มันประหยัดประหยัดประหยัดงบกันอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าประหยัดงบลงมาครับของที่ได้ก็คุณภาพก็จะแย่ลงไปด้วยอันนี้เป็นจุดพิจารณานะครับในการที่จะทำรั้วบ้านด้วยใช้นานไปนะครับประตูก็จะหลุดจากรางนะครับก็ต้องหมั่นเช็คถ้าเกิดว่าประตูบ้านใครเนี่ยนะครับใช้มาเป็นสิบ สิบปีแล้วอันนี้ต้องคอยดูด้วยแล้วก็เวลารถเนี่ยเหยียบกันทุกวันครับหน้าบ้านเราเนี่ยรถเข้าออกทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์เหยียบรางมันไปทุกวันมันเสื่อมได้มันชำรุดได้ก็จะเป็นสาเหตุที่จะทำให้ประตูเนี่ยล้มทับคนได้ทีนี้มาดูหน้าถัดไปนะครับ เป็นสัญญาณเตือนนะครับว่าแล้วจะจะรู้ได้ยังไงฮะว่าประตูเนี่ยมันจะล้มตอนไหนหรือว่ามันส่ออาการหรือยังนะครับสัญญาณเตือนนะครับอันดับแรกมาดูข้างบนก่อนนะฮะล้อประคองประตูไม่หมุนล้อประคองเนี่ยก็คือจะอยู่ตรงบริเวณด้านบนตรงนี้นะที่ที่ทำจุดชี้ไว้ตรงนี้นะครับก็จะมีล้อเนี่ยคอยประคองประตูอยู่ถ้ามันเริ่มไม่หมุนแล้วมันฝืดแล้วเป็นสัญญาณอย่างหนึ่งนะครับถัดมาครับมาดูตรงนี้นะครับประตูเลื่อนเนี่ยเวลาเลื่อนมาเนี่ยกว่าจะถึงกว่าจะถึงตรงนี้ครับคุณผู้ชมจะถึงจุดที่มันจะต้องประกบกันละเลื่อนยากเหลือเกินฝืดเหลือเกินดึงยังไงก็ดึงไม่มาใช้พลังทั้งหมดแล้วออกแรงทั้งหมดแล้วดึงยากก็เป็นอีกสัญญาณหนึ่งนะครับ ถัดมามาดูทางนี้นะครับเหล็กเนี่ยเริ่มเกิดสนิมเหล็กที่เอาทำเป็นโครงเป็นเสานะครับมีสนิมก็เป็นสัญญาณอย่างหนึ่งเหมือนกันและที่สำคัญนะครับลูกปืนล้อไม่ทำงานลูกปืนล้อไม่ทำงานก็คือเลื่อนก็จะเลื่อนยากนะครับเลื่อนก็เลื่อนไม่ไป รางเนี่ยเริ่มคดเริ่มงอนะครับจากการที่อย่างที่บอกไปนะครับมอเตอร์ไซค์ทับบ่อยๆรถยนต์เข้าออกทับบ่อยๆก็จะเป็นสาเหตุนะครับเป็นสัญญาณเตือนที่อาจจะทำให้รั้วเนี่ยเริ่มเสื่อมสภาพมีโอกาสที่จะล้มลงมาได้ ถัดมานะครับมาดูวิธีป้องกันครับมันมีวิธีป้องกันอยู่ด้านบนนะครับคุณผู้ชมดูด้านบนก่อนครับเขาบอกว่าให้ติดตั้งเสากันล้มที่มีความสูงเนี่ยเท่ากับประตูประตูสูงเท่านี้เสากันล้มเห็นไหมครับคุณผู้ชมก็ต้องยกขึ้นไปให้เท่ากับประตูนะครับ ถัดมามาดูด้านนี้นะครับต้องมีประกับล็อกนะครับหากประตูหลุดจุดที่เป็นระยะนะฮะที่มันทิ้งเอาไว้เนี่ยนะครับก็จะไปติดกับตัวประกับประกับคือตรงไหนตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เลยก็คือตัวที่ยื่นออกมาเนี่ยนะครับเวลาเราเลื่อนเข้าไปเนี่ยมันจะไปชิดกับตัวประกับนะครับก็จะเป็นตัวที่คอยช่วยประยุงพยุงได้นั่นเองนะครับ ถัดมานะครับอ่าตรงนี้ครับภาษาช่างเขาเรียกว่าหางปลานะฮะตรงนี้เนี่ยต้องมีสำคัญมากนะครับก็ให้เผื่อไว้เนี่ยอย่างน้อย สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรนะครับก็จะเป็นตัวที่คอยนะครับช่วยค้ำยันเวลาประตูมันเลื่อนมาสุดแล้วใช่ไหมฮะถ้าเกิดว่ามันจะล้มเนี่ยหางปลาจะช่วยงัดกับโครงเสาเอาไว้จะช่วยประคองเอาไว้ไม่ให้ประตูนั้นล้มทับมาคือบางบ้านครับหรือว่าบางที่เนี่ยช่างอาจจะทำง่ายๆคือตัดหางปลาออกคุณผู้ชมนึกภาพฮะมันไม่มีหางปลามันพอดีกับหน้าบานประตูพอดีคุณผู้ชมนึกดูฮะตัดตรงนี้ออกไปเนี่ยเวลาล้มก็คือล้มเลยไม่มีอะไรค้ำยันนะครับ ถัดมานะครับตัวหยุดล้อต้องมีอย่างน้อยสองจุดนะครับที่รองอยู่ด้านล่างสุดอย่างเช่นตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมดูจุดนี้ก่อนอันนี้คือจุดที่จะเป็นจุดที่หยุดล้อนะฮะหนึ่งจุดแล้วก็อีกจุดหนึ่งจะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยคือทำเผื่อไว้ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยต้องการที่จะอยากจะ safety สุดๆนะฮะทำเผื่อไว้อีกอันหนึ่งอันนี้ก็จะช่วยได้มากขึ้นนะครับเหล็กรางนะครับถ้าเกิดว่าเป็นทำให้มันเล็กเกินไปนะฮะก็ต้องดูขนาดล้อด้วยนะครับว่าจะใช้รางขนาดไหนล้อไซส์ไหนก็คือให้มันสมมาตรสมส่วนกันไม่ใช่ว่ารางเล็กใช้ล้อใหญ่หรือว่ารางใหญ่ใช้ล้อเล็กเนี่ยมันก็จะเอาไม่อยู่นะครับก็คือเลือกขนาดประตูกับลูกล้อก็ต้องให้มันสมส่วนกันอันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่เราสามารถเนี่ยที่จะช่วยป้องกันนะครับรั้วล้มได้นั่นเองนะครับจากคลิปข่าวที่เกิดขึ้นก็เอามาเตือนกันครับคุณผู้ชมว่าอยากให้เห็นภาพนะฮะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยดูแลรั้วบ้านดีๆนะครับไม่ให้เป็นภัยใกล้ตัวมาล้มทับสมาชิกในบ้านคนที่เรารักนะครับก็ต้องหมั่นดูแลตรวจสอบรั้วบ้านของเราด้วยอันนี้นำมาฝากกันเป็นอุทาหรณ์นะครับคุณนุ่นครับกลับ